สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้พี่กำลังรีวิวนาฬิกาให้ดูนะคะ อันนี้คือสปอนเซอร์หลักของ คลิปของพี่เลยของเพจพี่เลยนะคะ แอลกอฮอล์ของโรงงานของน้องพลอย อันนี้ปลอดสารพิษนะคะ ปลอดภัยสำหรับเด็ก ด้วย ยังไงเรายังต้องใช้กันอยู่เนาะ อันนี้คือนาฬิกา ดี แอนด์ จี อันนี้ของพี่ เป็นมือสอง อันนี้อามานี่ อันนี้คือสมุด ดวง ในถ้วยแก้วนี้คือชื่อของ เอฟ ซี ทุกท่านรวมอยู่ในนี้ อันนี้คือนาฬิกาเฟนดิของพี่ อันนี้คือนาฬิกาอามานี่ นะคะ และนี่คือนาฬิกาเกส เกสนี่เป็นเรือนใหม่ นะคะ ส่วนอันนี้คือ ยู เอส Master เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะ ว่าข้างในหน้าตาเป็นยังไง อู้จะเปิดยากแท้ แป๊บหนึ่งนะคะ แอดมินไม่อยู่วันนี้ต้องเปิดเอง We wish you Merry Christmas We wish you Merry Christmas สวยไหมคะ เรือนนี้คือหนึ่งในสามที่จะแจกให้กับ เอฟ ซี ในวันไลฟ์สดนะคะ ส่วนอีกสองเรือนคืออยู่ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวพี่หยิบให้ดูนะ มันอาจจะดูกระเดิบกระดาษไปนิดนึง อันนี้คือห้องทำงานพี่ นี่การ์ดยังอยู่เลย นี่ อันนี้เป็นอีกเรือนที่สองที่จะแจกให้ ในวันไลฟ์สดนะคะ การ์ดยังอยู่นี่เลยนะคะ เป็นเรือนใหม่เนาะ เรือนนี้เป็นเรือนที่สาม นี่ สวยไหม อืม อย่าลืมนะคะ อย่าลืมติดตามไลฟ์สด กดติดตามด้วยนะคะ เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวง พี่จะ ไลฟ์สดก่อนวันคริสต์มาสสัก หนึ่งถึงสอง วัน ยังไงคอยติดตามด้วยละกันนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขนะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ